ขอกราบ <coughs> สวัสดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะที่กำลังติดตามช่องบ่าวอั๋นวิถีไทบ้านในขณะนี้พี่น้อง มื้อนี้ออกมาไฮ่ครับ กัดแล้งแฮงครับพี่น้อง ฝนกัดทำท่าสิตกอยู่แล้วครับ เมื่อวานกัดพอแต่ลินๆครับ แต่ว่ามันกัดเตาฟ้าเตาฝนมาอีกแล้วครับนี่ แต่ว่าแฮงแล้งครับ ลมแฮง แดดฮ้อน ปลาไว้อยู่ ปลูกไว้บ่อน ปลูกไว้ก็เหี่ยว สูบน้ำใส่จนว่าบ่แห้งก็ยังแดดมาใส่ เหี่ยวแล้วครับ เขาเลี้ยงแล้วพี่น้องเนาะ เฮ็ดสำหรับฤดูกาลฟ้าใหม่ฝนใหม่มันก็ต้องเตรียมท่าหาอยากหากินเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวอั๋นสิมาบอกวิธีการเฮ็ดเสียงอึ่งเผาด้วยปลากระป๋องเนาะพี่น้อง ปลากระป๋องนี่นะครับ กับไม้อันหนึ่ง กับปลากระป๋องอันหนึ่ง มันจะเป็นเสียงคือจนว่าบางคนนี่เขาเจ้าจนไปไต่อึ่งนำขึ้นเนาะ บ่าวอั๋นขูด ดับไฟแล้วก็ขูด เขาเจ้าไต่มาหาผมนี่ เขาเจ้าว่า จั่งว่าเป็นเสียงอึ่งฮ้องเนาะ ครับ เฮ็ดบ่เป็น หรือว่าเฮ็ดบ่ถูกสูตรก็บ่แม่นดังจั่งซี้เด้พี่น้อง บ่าวอั๋นก็ลองมาหลายวิธีแล้วเนาะ คนเอาสิจนมาฮอดจั่งซี้เนาะ จนว่าถึงวิธีนี้แล้ว การบักไม้แบบใด การบีบปากแบบใด เดี๋ยวบ่าวอั๋นสิมาบอกครับ ที่รับง่ายๆ เฮ็ดง่ายๆ แต่ได้ผลอีหลีครับพี่น้อง อยากหากินเนาะ อันดับแรกเขาก็ต้อง นี่ครับ เตรียมไม้เนาะ ไม้บ่าวอั๋นก็ตัดไว้เถียงไฮ่เถียงนานี่แหละ ไม้แห้งพี่น้อง ไม้แห้งเนาะ ของป่า นี่ครับ ปลากระป๋องเนาะ ยี่ห้อหยังก็ได้ครับ บ่ได้จำกัดเนาะ ขอแต่ว่าเป็นปลากระป๋อง ใส่ได้เบิด พี่น้อง บ่าวอั๋น ที่แรกบีบโพด มันก็เป็นอีกเสียงหนึ่งเลยพี่น้อง ถ้าบ่บีบก็เป็นอีกเสียงหนึ่ง บักไม้ ถ้าบักบ่ถืก บักถี่โพดก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง บักห่างโพดก็เป็นอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง นี่เนาะ เดี๋ยวบ่าวอั๋นสิมาบอก วิธีการจับนี่คือกันพี่น้อง ถ้าเฮาบีบแน่นหลาย บ่ดัง ถ้าเฮาต้องประคองไว้สิพี่น้อง ดังเลยพี่น้อง มีโต คือได้เลยเสียงนี้ครับห้องตอบแน่นอนครับ เดี๋ยว ว่าระยะห่าง มาเฮ็ดกันดีกว่าเนาะพี่น้องวิธีการ เดี๋ยววานขออนุญาตเตรียมไม้เป็นให้พี่น้องผ้าไม้เป็นสีได้พี่น้องเด้อผ้าไม้แล้วก็ เปิดใหญ่กับมันก็หนักเนาะเฮ็ดประมาณสำนี้แหละประมาณนิ้วมือเนาะนิ้วมือนี่ครับ นี่ครับ เตรียมไม้ครับพี่น้อง เตรียมไม้ไว้ครับ เตรียมไม้เนาะ ให้พี่น้อง บักให้มันเป็นแขวเป็นฟันป่าเลยพี่น้อง เป็นฟันป่าเนาะ ความถี่ความห่างกับ นี่นะครับ เครื่องเส้นครับพี่น้อง เครื่องเส้น นี่ครับ สิพาจะแขวเฮ็ดจะแขวเพราะอันเฮ็ด13แขวครับ ให้มันตกเลขคี่มันจะค่อยหมาน ครับ13แขวก็ระยะนี้ครับเนาะความห่างมันนี่ประมาณนี้เนาะ13แขว13ยักษ์เนาะ นี่ครับ เนี่ยครับ เห็นไหมพี่น้อง มันเป็นแบบนี้อยู่เนาะเนี่ยเป็นแบบนี้ครับนี่ เดี๋ยวบานที่เฮ็ด13อัน13แขวเนาะฟันปลา ครับ เดี๋ยวพี่น้อง นี่ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อีกหนึ่งเนาะ3ด้วยครับ บาวันเฮ็ด เปรียบเทียบเนาะ ข้างใต้ทีเด้พี่น้องที ตัวนี้ห่างเด้ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่าเสียงมันสิต่างกันพี่น้องเดี๋ยวแล้วแต่ผู้มักเนาะ นี่ครับ แต่เบาอันนี้มัก ห่างครับ ครับ มักห่าง ห่างมันเสียงมันสิคือกว่าเนาะพี่น้อง มันเนี่ยเขามาบีบ ปากกระป๋องให้มันเป็นลักษณะ แบบนี้เนาะเป็นปากเป็ดเนาะพี่น้อง ง่ายๆพี่น้อง บีบเลยครับ ครับ เห็นไหมพี่น้อง เนาะ บัดนี้ อันนี้คือบ่าวอั๋นใส่อยู่ตลอดเนาะ นี่ครับ ฟังเสียง อันนี้คือเฮ็ดใหม่เนาะพี่น้อง นี่ครับ ด้านนี้ทีเด้พี่น้อง ทีแขวทีเนาะ ด้านนี้แขวห่าง ฟังเสียงด้านห่าง ด้านทีก่อน ด้านห่างครับเนี่ย จังหวะการ หูปลายเนี่ยครับ เราต้องเฮ็ดแบบเลียนเสียงของตัวอึ่งมันฮ้องเนาะ บ่แม่นว่าเราสิเฮ็ดเร็วๆ เฮ็ดช้าๆ เนี่ย เราต้องฟังว่าเสียงอึ่งมันฮ้องจั่งใด ถ้าแม่นฝนตกแล้วปึ๊บ หรือว่าอึ่งลงน้ำเบิด แล้วบัดนี้พอเห็นแสงไฟคนหรือว่ามันมุดลงน้ำ เราสามารถดับไฟแล้วเราก็ มันก็สิฟูน้ำขึ้นมาแล้วก็สิฮ้องตอบเฮา เฮาก็สิตักเอาได้ครับพี่น้อง หรือว่าอึ่งตัวใดที่มันบ่ทันลง มันฮ้องอยู่นำดินนำป่าหญ้าซี้ เฮาก็สามารถเฮ็ดเสียงแบบนี้ แล้วเฮาก็ย่างไปหามัน ก็ฮ้องอยู่ในดิน เฮาก็สามารถขวดเอาได้เนาะ นี่แหละครับ ก็ง่ายๆ พี่น้อง ง่ายๆ พี่น้อง ปลากระป๋องเนาะ เฮ็ดใหม่ ผู้ใดมักแขวถี่ก็เฮ็ดถี่เนาะ นี่ครับ ผู้ใดมักเฮ็ด มักแขวห่างก็เฮ็ดห่างเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวบ่าวอั๋นเฮ็ดแล้ว บ่าวอั๋นสิเก็บไว้อยู่นำเถียงเนาะ อันหนึ่ง อีกอันหนึ่งสิเอาไปติดไว้กระเป๋า เอาเป้ติดกับปลากระป๋องครับ ติดไว้เผื่อฝนตกฝนหยัง พายไปก็สิยามคิดอยากได้ก็เอามาเฮ็ดโลดเนาะ เอามาล่ออึ่งเผารถครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง บอกวิธีการเฮ็ดเสียงอึ่งเผา ล่ออึ่งเผาด้วยปลากระป๋องเนาะ เฮ็ดง่ายๆ พี่น้อง ถ้าผู้ใดเฮ็ดเป็นแล้วก็บ่เป็นหยังเนาะ ถ้าเฮ็ดสำหรับผู้บ่เคยเนาะ ผู้บ่เคยก็เฮ็ดได้ครับพี่น้อง ถ้าอยากให้กินเนาะ บอกกันแนะกันเนาะพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ มันคนบ้านป่าเนาะพี่น้อง เฮ็ดวิธีการอยากให้กิน เนี่ยครับ มาบอกกันพี่น้องบ่เชื่อบ้านพี่น้องมีอึ่งฝนตกแห้ง เบิ่งข่าวก็มีแต่ ลมมีแต่ฝนมีแต่บักเห็บเนาะทั้ง พุ่นก็ได้ทั้ง นครพนมทั้งพุ่นล่ะครับ สกล ทั้งเมืองเลยว่าได้ตกอยู่ มีแต่ ตกก็ตกเลียบไปทั้งทาลีเชียงคาน ทั้งฝั่งลาวเนาะ มันตกอยู่ทั้งบ้านบ่าวอั๋นติดอยู่กับเขตลมเนาะเขตเพชรบูรณ์ ก็ มีแต่ลมครับพี่น้อง ไงมาลิ้นมาก็ ปกแปกปกแปกซื่อพี่น้องเอ้ยแรงหลาย สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ สุดท้ายนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อถ้า มักคลิปนี้ก็ได้ ที่วิธีการหาอยากหากินเนาะ สุดท้ายนี้ บ่าวอั๋นกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง มันๆครับ เอาไปใส่เด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดไปใส่ครับ